สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Chester Gill นะครับผม อยู่กับเซเลบ Socialcam นะครับ
โอ้
น้องเก่งนะครับ
สวัสดีครับ
น้องเก่งกับน้อง
น้องบอย
สวัสดีครับ
น้องบอยนะครับแล้วก็แฟนผมเองนะ แล้วก็แฟนผม
สวัสดีครับน้องกันครับยังน้องอยู่นะฮะน้องไหวอยู่หรือเปล่า
พี่การ์ดครับพี่การ์ด
เฮ้ยเฮ้ยอะไรพี่เก่ง
เฮ้ย
น้องบอยคิด
วันนี้พี่เทเลี้ยงเชสเตอร์กิลนะครับ ใครอยากมามาเลย
น้องบอยทานอะไรครับ
ชีสติ๊ก
อะไรอ่ะ
ชีส
กินอะไร
ชีส เขาบอกว่าเขาชอบกินชีสอะไรขาวๆข้นๆอะไรเงี้ยน้องเก่งเฮ้ยน้องเก่งไอ้น้องบอยเขาชอบอะไรอย่างงี้
พี่รักนี่ลงไม่ได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
เออได้อะไรก็มัน
ลงได้ปะ
ได
เป็นชีสไง
ลง้ได้
ก็กินอยู่
ชีส
ลงได้
แล้ว
ชีสชีส
กินชีสเอ้ยชีสเอ้ยถูกแล้ว
อ่า อ่า
เล่นคนเดียวอ่ะ
น้องเก่งครับวันนี้เรามาทำอะไรครับบอกเพื่อนๆหน่อยครับ
วันนี้เราจะมาเต้น
เปิดตัวหนัง
ไม่ใช่
เราไม่ใช่เหรอวันนี้จะมาเปิดตัวหนังนะครับ
ไม่ใช่เต้น
คิดถึงคนแบบนี้
พี่จึงคนแปลกหน้า อันนี้คิดถึงใครครับคิดถึงใคร
คนหน้าแปลก
ชีวิตคนหน้าแปลก
คิดถึงคนนี้หรือเปล่านะ
เออ
โอ้โหดูหน้าคนนี้โอ้โห
แปลกแปลก
ครับสำหรับเมื่อคืนนะครับ ก็คลิปที่ผมอัดไว้นะครับ ก็ประมาณ9นาทีกว่ากับ10นาทีครับใครถ้าใครอยากรู้เรื่องราวของเราเนี่ยกลับไปชมกันได้นะฮะก็เขาเรียกว่าไงอ่ะก็ถ้าอยากรู้อย่างละเอียดเนี่ยคือจริงๆมันเป็นเรื่องอย่างละเอียดมันก็เลยนานหน่อยนะครับก็ไปติดตามชมกันได้นะครับ ในชื่อคลิปชื่ออะไรนะ
รักแรกพบ
รักแรกพบนะครับผม
ไม่กินเยอะ 10 บาท
ครับ ไปครับ บายเร็ว บายเร็ว